ถ้าใช้กองทุนรวมเป็นเครื่องมือในการเกษียณเหมาะหรือเปล่าตอนนี้ 27 เกษียณ 55 เริ่มลงทุน กองทุนดัชนีหุ้นต่างประเทศ 75% ดัชนีหุ้นไทย 5% ทองคำ 5 ตราสารหนี้ระยะสั้น 15 ดีทำไมถึงดี เพราะว่าอายุ 27 กว่าจะถึง 15 เนี่ยใช้เวลาเกือบๆ 30 ปีนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไว้ทำสถิติให้ดูหลายครั้งนะคะ การลงทุน ในตลาดหุ้น ถ้าดูสถิติของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะพบว่าถ้าลงทุนได้เกิน 20 ปีต่อเนื่อง โอกาสขาดทุนแทบจะเป็นศูนย์เพราะมันเป็นศูนย์จุดนิดๆนะคะคือเรียกว่าศูนย์ก็อาจจะไม่ได้ผิดนักนะคะ ดังนั้นถ้าลงทุนนานหุ้นเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด แล้วก็ถ้าเราทำการ DCA แบบนี้นะคะฟันว่าสัดส่วนโอเคนะ เนื่องจากว่ามันมี hedge หรือว่ามีป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวน จากสงคราม จากเงินเฟ้อด้วยทองคำด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็กระจายไปต่างประเทศ 75% 5%แปลว่ารับความเสี่ยงได้สูง เช่นเดียวกับความเสี่ยงค่าเงินด้วย หรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่มันอาจจะต้องรับความเสี่ยงในเวลาที่เราลงทุนต่างประเทศด้วยเหมือนกัน ผ่านไป 1 ปีนะคะ เรามารีวิวหน่อยซิว่าพอร์ตแบบนี้เรา fine มันโอเคไหมความผันผวนระดับเนี้ยสมมติมันขาดทุนมา 10% 15% รับได้หรือเปล่า ถ้ารับได้โอเคไปต่อ ถ้ารับไม่ได้อาจจะต้องลดความเสี่ยงจากการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงลงนิดนึงหรือเปล่า อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ว่าใจฟนะถ้าอายุยังน้อยๆแบบนี้นะคะ ลงทุนหุ้นได้นะคะ ไม่น่าเป็นกังวลอะไร ยิ่งลงทุนในกองทุนรวม 1 กองเนี่ยบางกองกระจายหุ้นเป็นพันตัวเลยนะคะ เช่นพวก global equity เนี่ย ดังนั้นความเสี่ยงสมมตินะ มันมี SVB อยู่ในนั้นเนี่ย ถ้ามันมีเป็น100ตัวก็ได้อาจจะได้ไม่โอเวอร์เกินไป มีหุ้น 100 ตัว แล้วถ้ามี SVB อยู่ในนั้นเนี่ย ก็คือให้เท่ากันเลยนะ ตัวละ 1% นั่นแปลว่าถ้าหุ้น SVB มันล้มไปเนี่ย มันก็แค่หายไป 1% เก็ตไหมคะ คือพอมันกระจายมากๆอ่ะ แม้ว่าอะไรมันจะคิดแรงๆ แต่ในส่วนใหญ่อ่ะมันมีการกระจายไปหลายอุตสาหกรรม กระจายไปหลายบริษัท กระจายไปหลายประเทศ หลายภูมิภาค มันก็จะทำให้ความเสี่ยงที่ใหญ่ในจุดใดจุดหนึ่ง กลายเป็นความเสี่ยงที่เล็กในภาพรวมของพอร์ตทันทีนะคะ นี่เป็นไอเดียว่าทำไมถึงชอบให้มือใหม่ หรือว่าคนที่ไม่มีเวลาติดตามข้อมูลเนี่ยลงทุนกองทุนรวม